รถบัสรถตู้นะคะที่สิบห้าเฮ้านะไปส่งตรงศูนย์เช่ารถบริษัทเช่ารถ เอ วี ไอ เอส นะคะ เบิ่งเอานุ่มรักษาการนะคะ ผู้ดูแลทะเลกันทุกคน อุ้ยเบิ่งเอานี่ทุกคนค่ะยางพานไม่พิงอุ้ยนะคะ <laughs> เห็นปะจ้าเพิ่นส่งพามาเบิ่งหม่องเช่ารถยนต์ Rental Car Center ในเมืองของซานดิเอโกประเทศอเมริกาบ่ไกลบ่ไกลจากสนามบิน San Diego Airport ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ เมื่อออกมาจากสนามบินก็มุ่งตรงมาตรงจุดนี้กันได้เลยจ้า เป็นจังใดบรรยากาศมื้อนี้อุ้ยอากาศนะคะกำลังร้อนนิดๆนะคะ มีลมมาน้อยๆนะคะ อากาศกำลังดีในช่วงบ่ายของเมืองซานดิเอโกประเทศอเมริกาจ้า เมื่อออกจากสนามบิน San Diego Airport มาก็มุ่งตรงมาตรงจุดนี้กันได้เลยจ้านะคะ จะมีรถบัสรถตู้นะคะที่สิบห้าเฮ้านะคะไปส่งตรงศูนย์เช่ารถนะคะ Rental Car Center เมืองซานดิเอโกกันค่ะ ซึ่งบ่ไกลบ่ไกลเลยนะคะ จากสนามบิน San Diego Airport จ้า ว่าแล้วกะมาจ้าตามแม่พิงมากันเลยจ้าเฮาจะมาขึ้นรถบัสรถทัวร์กันเด้อจ้าเด้อนี่จ้าแม่พิงก็ได้ขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะ ก็นั่งกับหนุ่มน้อยลูกชายของแม่พิงนั่นเองนะคะ แต่มองออกมองวิวออกไปทุกคนมองออกไปเบิ่งวิวโอ้ยแม่พิงนะคะ มองออกไปเบิ่งวิวทุกคนเมืองซานดิเอโกโอ้ยน่าเที่ยวมากทุกคนค่ะเบิ่งเอาจ้า ติดทะเลเบาๆน้อยๆนะคะ แต่ทะเลนี้ก็คือ <laughs> บ่มีชายหาดนะจ๊ะเด้อเป็นทะเลที่ลงเล่นน้ำบนชายหาดไม่ได้นะคะ แต่ว่าสามารถที่จะล่องเรือยอชต์ไปชมวิวต่างๆได้จ้า เห็นบ่จ้าเห็นเอียงบ่จ้าเห็นเอียงข้างๆแม่พิงบ่ทุกคนค่ะอุ้ยจังใดละอาหารหูอาหารตาเข้ามาอีกแล้วทุกคนมาละค่ะ ชมวิวกันไปต่อทุกคนค่ะเป็นจังใดอยากมาเที่ยวนะแม่พิงบ่จ้า เมืองซานดิเอโกอเมริกาเด้อจ้าเด้ออยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเพิ่นว่าจังสันเด้และนี่ก็เป็นครั้งแรกของแม่พิงนั่นล่ะค่ะที่ได้เข้ามาเหยียบประเทศอเมริกาจ้าเป็นครั้งแรกในชีวิตของแม่พิงเลยก็ว่าได้ทุกคน <laughs> ขอแรกคอมเมนต์เจ้าของไว้ก่อนแน่ทุกคนค่ะปี สองพัน ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะคะ ทุกคนค่ะ นั่นแหละทุกคนเบิ่งเอา เบิ่งเอาทุกคนค่ะ โอ้ยวิว วิวทะเลคือสวยมาก คิดถึงประเทศไทยบ้านเฮาเลยทุกคน พ่อนั่งรถมานะคะ แป๊บหนึ่งก็เราก็ลงจากรถแล้วทุกคนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ท่านประธานของเราก็ไปทำการเซารถนะคะ อยู่ตรง เอ วี ไอ เอส ตรงจุดเนี้ยค่ะ <laughs> แดงๆนี่แหละนะคะ แป๊บหนึ่งท่านประธานของเฮาก็ออกมาค่ะทุกคนค่ะ เราจะไปรับรถที่เราเช่าเอาไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปตามแม่พิงไปกันเลยจ้า พอเฮาขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ เราก็มาไปแหมกับเจ้าหน้าที่ตรงจุดนี้แหละทุกคนค่ะ บริษัทเช่ารถ เอ วี ไอ เอส นะคะ บนนี้ตึกนี้นะคะ ก็จะมีบริษัทให้เช่ารถหลากหลายบริษัทนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสะดวกบริษัทใดเด้อนะคะ อันนี้ก็ตามท่านประธานของเฮาจ้ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินมาที่จุดรับรถแล้วนะทุกคนค่ะ นี่เห็นบอนะคะ เราก็ได้เอ่อรับเป็นกุญแจรถมาแล้วนะคะ รถที่ท่านประธานเช่านะคะ นั่นก็คือเทสลานั่นเองทุกคนค่ะ เป็นรถคันสีขาวคันนี้แหละค่ะ เห็นบ่จ้า <laughs> เป็นจังไดทุกคน นี่นะคะ รถเพิ่นก็มีให้เช่านะคะ หลากหลายยี่ห้อนะคะ แล้วแต่ความสะดวกไผความสะดวกมั่นเด้อ แต่ความสะดวกของแม่พิงพอมองไปมองมาทุกคนเจออาหารตาอีกแล้วอะจังได <laughs> ไปต่อกันจ้า แม่พิงก็อยากจะบอกว่าอุ้ยหนุ่มเมืองนี้นะคะ ย่านแคลิฟอร์เนียทุกคน <laughs> ย่านรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะอุ้ยมีแต่หนุ่มหน้าตาดีทุกคนค่ะอ่ะจังไดนะคะเออแม่พิงก็อืมเขาไปต่อแล้วกันทุกคน จากนี้ไปนะคะ เราจะเดินทางไปยังเมืองLos Angelesนะคะกะใส่เวลาการเดินทางจากเมืองSan Diegoนะคะ ไป เมืองLos Angelesกับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะเนาะท่านประธานของเราเป็นคนขับรถนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านประธานของเราด้วยอย่างสูงนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเฮ็ดให้แม่พิงได้สำบาย เป็นบุญตูดหรือว่าสำบายตูดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะบ่รู้สิว่าจังใดนะคะ ท่านประธานของเราก็พาเราขับมาเรื่อยๆทุกคนค่ะ เพิ่นกะเมื่อยได้บาดที่นี่นะคะ ทุกคน <laughs> เพิ่นบอกว่าขอพักเนี่ยจักหน่อยนะคะอ่ะจังใดทุกคนค่ะ ท่านประธานของเรากับพาเฮามาพักตรงจุดนี้นะคะ ลูกๆก็หลับกันหมดทุกคนแม่พิงกะหลับๆตื่นๆอย่างที่บอกนั่นนะคะ <laughs> เนาะทุกคนเนาะอะจังใดนะคะ ก็ให้ท่านประธานนะคะ จอดรถตรงบริเวณแถวนี้แหละทุกคนเห็นบ่เห็นอีหยังบ่เห็นทะเลทุกคนแม่พิงอยู่ในในเมืองของนิวมาร์เก็ตหลายทุกคนค่ะแม่พิงบ่ทันได้เคยเห็นทะเลจ้าเถื่อทุกคนอะจังใด <laughs> ทะเลของแคนาดาก็ยังไม่ทันได้ไปอยู่ทุกคนค่ะเอาจังใดนะคะ มาทะเลประเทศอเมริกาก่อนแล้วกันทุกคนยานนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงโซนไหนจุดไหนนะทุกคนค่ะท่านประธานของเราอยู่ในรถนะคะแม่พิงออกมาผู้เดียวทุกคนอาจังใดมือถือก็ใส่บ่ได้ได้สัญญาณโทรศัพท์ทุกคนค่ะ <laughs> ก็เลยบ่รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดใดนะทุกคนค่ะ แต่ก็อยู่ระหว่างทางนะคะ เมืองซานดิเอโกนะคะ ไปลอสแองเจลิสนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ไปเมืองลอสแองเจลิสนั่นแหละแม่พิงก็บ่รู้นะคะ ว่านี่คือจุดไหนนะ เคยเห็นเคยเบิ่งแต่ใน Netflix นะทุกคน อันได้เบิ่งรายการที่แบบว่าไอ้นี่ไหมอ่ะที่เขาขายบ้านหลังละหลายๆล้านนะทุกคนของประเทศอเมริกาไหมที่อันสองแฝดเนาะสองแฝดหนุ่มนะคะ เป็นเจ้าของนะทุกคน <laughs> เป็นเจ้าของขายบ้านนะผู้ใดเบิ่งแน่ทุกคนค่ะ เป็นแบบนั้นเลยนะทุกคนเหมือนรายการนั้นเลยที่แม่พิงได้ดูใน Netflix แหมทุกคนค่ะเห็นบ่อุ้ยบ้านอยู่ตรงภูเขาพูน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 ทุกคนค่ะ นี่นะคะยางออกมาก็สิเป็นทะเลทุกคนค่ะ แต่ทะเลของข้าเจ้าเนี่ยนะคะ ถ้าเมื่อเทียบกับบางแสนบ้านเราแล้วนั้นก็อยากจะบอกว่าบางแสนงามกว่าบักหลายหนึ่งทุกคนค่ะ เหมือนทะเลตรงจุดนี้ก็คือเล่นได้แน่บ่เล่นได้แน่ทุกคนมันเป็นหินนะคะมันเป็นหินดำๆแล้วก็เป็นทรายแบบสีดำนะทุกคน แต่ฝรั่งเพิ่นนะคะ ก็เล่นอยู่นะคะ เห็นฝรั่งเพิ่นเล่นน้ำทะเลตรงจุดนี้อยู่จ้าแล้วก็มีฝรั่งนะคะ เพิ่นมานอนอาบแดดกันบักหลายหนึ่งแหละทุกคนค่ะโอ้ยจังใดเนาะ <laughs> ทุกคนอะนะคะ เบิ่งไปนำแม่พิงเด้อแม่พิงกับบ่รู้สิว่าจังใดทุกคนค่ะ ระหว่างนี้นะคะแม่พิงขอซึมซับน้ำทะเลเข้าสู่ร่างกายแหน่จักหน่อยทุกคน ชีวิตต้องการทะเลนะคะ ชีวิตขาดทะเลทุกคนค่ะ <laughs> จังใดนะทุกคนค่ะนี่เห็นบ่เบิ่งบรรยากาศทุกคน เหมือนเรื่องนั้นเลยนะที่แม่พิงดูใน Netflix นะทุกคนค่ะผู้ใดรู้นะคะว่ารายการอย่างนะทุกคนค่ะคอมเมนต์บอกแม่พิงใต้คลิปแม่พิงได้เด้อทุกคนนะทุกคนค่ะ <laughs> หรือว่าใครรู้ข้อมูลอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกแม่พิงได้เด้อแม่พิงจะขอขอบคุณหลายๆค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละอะเบิ่งกันไปต่อเด้อทุกคนค่ะนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะทะเลนะคะอุ้ยอยากจะขอขอบคุณรัฐบาลของเพิ่นคือกันเด้อทุกคนของอเมริกาเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้ประชาชนมองให้ประชาชนได้มา relax นะทุกคน ที่จอดรถก็ฟรีนะคะ ตรงจุดนี้ทุกคนค่ะ <laughs> จังได้ มาไปพากันไปอาบแดดกันทุกคน มองจากจุดนี้นะคะแม่พิงก็ปะแหมกับอะไรสักอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งกับทุกคนเห็นคือจังแม่พิงบอป๊อด หนุ่มนะคะ เบิ่งอ่าวหนุ่มรักษาการนะคะผู้ดูแลทะเลกับทุกคนค่ะโอ้ยร่างกายแบบว่ากำยำน่ารักมากทุกคนค่ะเออเพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคอยรักษาการเบิ่ง ทะเลนะคะความปลอดภัยของคนที่มาเล่นชายหาดอยู่ตรงจุดนี้กันอยู่นะคะทุกคนค่ะเออเพิ่นดีนะคะรัฐนี้ทุกคนรัฐแคลิฟอร์เนียเด้อทุกคนค่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งบ้านอยู่เทิงภูเขาทุกคนอุ้ยเบิ่งเอานี่ทุกคนค่ะยางพานแม่พิงอุ้ยนะคะ <laughs> เห็นปะจ้าเพิ่นส่งยิ้มให้แม่พิงนำเด้ทุกคนค่ะ <laughs> นุ่มถอดเสื้อแรนนะคะ วิ่งกลางแสงแดดนะทุกคนค่ะป้าดจังใดเนาะทุกคนค่ะโอ้ย เนาะอะจังใดทุกคนค่ะแม่พิงจะต้องขึ้นรถแล้วแหละทุกคนค่ะได้เวลาแล้วนะคะเราจะต้องเดินทางกันต่อนะคะไปยังเมืองLos Angelesกันจ้า และแล้วนะคะเฮาก็มาถึง โรงแรมจุดหมายปลายทางของเฮาแล้วนะคะ นั่นคือโรงแรม Double T นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวแม่พิงขึ้นชื่อขึ้นรายละเอียดให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อนะคะเผื่อใครสนใจมาพักที่นี่นะทุกคนคะ โรงแรม Double T ตรงเมืองลอสแองเจลิสนี้นะคะ ก็จะออกสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ Japan Japan นิดแน่นะคะ ทุกคนคะแล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของคนญี่ปุ่นอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่พิงจะพาไปเที่ยวต่อนะทุกคนคะตอนนี้ก็ขอเวลาเช็คอินกันก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> เช็คอินโรงแรมนะคะ ให้ท่านประธานของเฮานะคะ ไปเช็คอินอยู่นะคะแม่พิงขอนั่งเซาเมื่อยในจักหน่อยทุกคนเพราะว่าเมื่อยมากเหนื่อยมากทุกคนคะเอานะคะแม่พิงก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ